สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ที่นาสกุเกิดชม
อ๋อ ชื่อเมย่านะ จะไปไหนวันนี้
พามาเล่นน้ำ
เอาแล้วเราจะลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่ แต่
เดินชายหาดเดี๋ยวไปเดินไป ไป
ลงไปดู
ค่อยๆเดินนะ เฮ้ยเอาน้องลงว่ะ
ขอลองจับน้ำ
เอาเลย วันนี้เรามาเดินชายหาดกับน้องเมย่า แม่บอกระวังกระโปรงเปียก พิษอย่าลงเจ็บ ไปได้แค่นี้แหละ
อาเจมตรงนี้มีบันได เอ้ยเหมือนโคลนเลยอะ
หืม
เหมือนโคลนดูดเลย
ใช่เหมือนคนดูดเดี๋ยวเอาน้องลงน้ำหน่อยทุกคนเราพามาเดินในน้ำนะ เฮ้ยอย่าถอดอย่าถอดเจ็บ คนเรามาถึงทะเลแล้วนะเนี่ย เดินตามชายหาด มากับน้องเมย่าค่ะทุกคน เจ็บนะเมย่า
ไอ้ย่าไม่ลงน้ำเดี๋ยวไม่ให้ขึ้นรถนะ
อะไรล้างเท้า
ล้างเท้า
มีน้ำนะ เดี๋ยวเราให้เดินไปแหละ
ได้เดิน
เรื่องอะ
โอ้ยบอยเดินกลับบ้าน ไปะเราเดินเล่นแถวนี้ดีกว่าปะเมย่าปะเมย่าทางนี้ดีกว่าปะ
อยากขึ้นบน
เอาขึ้นไปเอาขึ้นเมย่าไปแล้ว เอาเขามีคนมาเที่ยว คนเราพามาเดินชายหาดนะ สวยมาก เฮ้ยพี่กระเบื้องพี่จะพึ่งนะ อันนี้ค่ะทุกคนแก้ว โอ้ย เสียวอ่ะ ดูนะ จะมีหอยไหม เดี๋ยวเราจะลองขุดหอยดูนะทุกคนว่าจะเจอไหม ไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวลองเดินดูก่อน แต่ฝั่งนู้นมีคนเขาหา ไม่รู้หาหอยอะไร แต่ข้ามไปไม่น่าจะได้เปียกอะ ไปเดินดูตรงนู้นหน่อยดีกว่าค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะหาหอยนะ ไม่รู้จะเจอเปล่านะ ดูสิ ไม่ได้สักตัวนะทุกคน อ๋อมีหอยนี่ ปูเสฉวนปะ หอยเสฉวนไหมคะทุกคน เนี่ย เต็มเลยหอยเสฉวนอะ หรือหอยจุ๊บแจงก็ไม่รู้ นี่อ่ะทุกคน หนึ่งตัวนะทุกคน นี่คือหอยจุ๊บแจงนะ ไม่รู้จังหวัดอื่นมีป่ะ แต่จังหวัดตราดมีนะหอยจุ๊บแจงค่ะ โยนลงน้ำเหมือนเดิม ไปค่ะทุกคนเราพามาเดินชายหาด หาดสุวรรณเกลียวทองนะ ปกติอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ที่เมื่อวานเราไลฟ์สดแล้วเรามองมาทางนี้ไง แล้ววันนี้เอาขับรถมาใกล้ๆ เดินมาไม่ได้ไกล อันนี้คือหลักน่าจะปักหอยแมงภู่ป่ะ อ้าวมาด้วยเหรอ หลานมาค่ะทุกคน เมย่า เมย่ามาด้วย เมย่ามีหอยไหม หาหอยได้ปะ เดี๋ยวนะ ลองขุดดูค่ะทุกคนว่าจะมีหอยขาวไหม ไม่มีนะ ขุดยังไงก็ อุ้ย นี่อะไร
ไอ้น้อง
ว่า
ก็เอาอันนี้ไปล้างนี่
ไม้ค่ะ ไม่ได้หอยขาวค่ะ
ก็เอาไม้ไปขุดหาย
หาที่ไหน
เอาไม้ขุดหาแถวๆอื่นนี่
แม่ย่าลองขุดให้น้องดูดิ อ่ะ อย่าให้
ล้าง
เอาล้างก่อน อย่าให้เปิดนะ เดี๋ยวพ่อว่าแม่หนูว่าเอา อ่ะ ลองดิ เจอไหม ปลาเล็กมาแล้วปลาเล็กทนไม่ไหว ได้ไหม อุ้ยได้ไหม เฮ้ยใช่ไหมน่ะ หอยขาวปะ
อืมอืม
มันคือไม้อะไรอะ
โอ้ย
เดี๋ยวดูดิน้องดูดิอะไร
อืมอืม เออเนี่ย
เจอไม้อีกอันค่ะทุกคนไม่ใช่หอยอะไรเลยหอยาก
อืม อืม อ่า
นี่เป็นเพียงนะคะทุกคนเนี่ยไม้ที่เจอเนี่ยในน้ำนะคือเพรียง
เออ ง่าย
เนาะ
ขาละ
ขาเลอะ ขาเลอะล้างหน่อยเดี๋ยวพ่อว่านะเดี๋ยวแม่หนูไม่ให้ขึ้นรถนะนั่นน่ะ
ล้างยังไง ล้างยังไง
ล้างเนี่ย ล้างน้ำทะเลเนี่ย
อืมอืม อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไอ้นี่มันไม่ได้
อืม อืม
ลองเดินไปหาพ่อน่ะ
นี่ไงเนี่ย
พ่อมอง
อืม อืมเนี่ย
ไปดูกันทุกคนไปดูค่ะตรงนู้น เราเจอหอยแล้วค่ะทุกคนเนี่ย น่าจะเป็นหอยสังหรือหอยเสฉวนอะไรอ่ะ เรียกหอยอะไรเห็นไหมคานกระดึบกระดึบอยู่น่ะ
มันเปลือกหอยมันนี่ หอยบาด คมเนอะ
คานไปแล้วค่ะ
หอยมีลูกปลาหรืออะไรว่าวิ่งตัวอะไร
หอยคานไปแล้ว
จริงๆแต่ไม่มีคือมันเจอพอตอนนี้นั่นกำลังหอยกำลังเดินอยู่นี่หอยมัน
อันนี้เปลือกหอย
ไหน
หอยอะไร
เดินอยู่ อันนี้ก็เรียกหอยอะไรนะ
หอยจุ๊บแจงไหม
หอยเดิน
เออ
หอยจุ๊บแจงไหม
เขาเรียกจุ๊บแจงหรืออะไรไม่รู้คือมันเหลียเหมือนกันทางที่เราอยู่ก็ฮะ
หอยมันเดินนะหรือยาวะ
จุ๊บแจงมันอยู่ปากกลางนะ ไอ้นี่หอยอะไรนะก็เรียกหอยอะไรนะ เราเห็นเจ้าบ้านก็ขายอยู่เนี่ยหอยเนี่ย
ไปละหอย
ถอดรองเท้า
เออแล้วอย่าลงไปเยอะเดี๋ยวเปียกหมด
เออ
นะอย่าต้องหนูเห็นปูนะเราหายกุ้งโดดเลย
อืม เนี่ย
เดี๋ยวเปียกหมด
โอ้ย
โอ้
จำได้เลยนะ
เอาแค่ตรงนี้พอนะ
ปูอุ๊บเราโดดออกเป็นโดดพ้นมันดี
รองเท้า
ไปแล้วค่ะ
ลงไป เฮ้ย เฮ้ย ก็คือตัวอะไรอ่ะนู่นอ่ะ
อันนี้พาทุกคนมาดูชายหาดนะ จะมาเก็บหอยขาวไม่มี มีแต่หอยจุ๊บแจงหอยอะไรก็ไม่รู้ค่ะ พี่ไป ไป มีน้ำอยู่ในรถ เดี๋ยวน้ำล้าง
เป็นหอยหลอหอยไหนหรือเปล่าวะ หอยลอดหรือหอยอะไรหน่อย
ใช่เหรอ มีคนเจอหอยหลอดค่ะทุกคน จริงหรือเปล่าไม่รู้
ไอ้ที่มันมีรูๆนี่ไง
แล้วขุดลงไปเจอไหม
มันต้องเอาปืนเท้า
สรุปวันนี้หาหอยขาวไม่เจอเลยค่ะ ไปก่อนค่ะทุกคนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
ไอ้หอยอะไรอะหอยหลอดหรือหอยอะไรก็